สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่และพี่ Praew ค่ะ ในช่วง WP Diary นะคะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็มีคำถามว่า
ฮะ
พี่ยังมีคำถามอีก เราจะมาคุยกันว่าถ้านกชนกระจกเราควรจะทำยังไง เราควรจะพาไปหาหมอไหมถึงแม้ว่าลูกก็ดูปกติดีนะ
อ่า ปกติตอนเช้าเขาจะเป็นหน้าที่พี่ Praew ในการเอาเด็กๆลูกนกของพวกพี่ออกมาเล่นใช่ไหม วันนั้นอยู่ๆพี่รู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงเด็กๆจังขึ้นไปเองเว้ย
วันนั้น แล้วพี่อ่ะไม่สบายเพราะว่าพี่เพิ่งฉีดโมเดอร์นามาเป็นวันที่สองที่กำลัง peak มากไข้ก็คือขึ้น
เพิ่งไปฉีดวัคซีน เออ ใช่ใช่ เออ พี่ก็เลยเออฉันคิดถึงลูกเอ้ยช่วยแบ่งเบาขึ้นไปเว้ยแล้วปรากฏว่าข้างบ้านเขากำลังทำบ้านอยู่เราก็ไม่ได้คิดอะไรปกติแล้วโดยสัญชาตญาณตอนกลางคืนพี่ต้องเดินไปปิดหน้าต่างก่อนแต่พอมันเป็นตอนเช้ามันไม่ถนัดใช่เราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเอาเด็กๆออกมาก่อนแล้วเราค่อยไปปิดคือตอนเราออกมาเราเห็นแล้วเอ้ยหน้าต่างเรายังไม่ปิดเราจะไปปิดปรากฏว่าตอนนี้เปิดออกมาปุ๊บข้างบ้าน
อืม
เด็กๆตกใจบินชนกระจก
คือมันเป็นสัญชาตญาณของมันเลยคือถ้ามันตกใจปุ๊บอะมันจะหาที่ที่มันคิดว่ามันจะบินออกไปให้ได้แบบไกลที่สุด
ใช่ใช่ ไกลที่สุดใช่ก็กัด
แล้วพอมันเป็นกระจกอะเด็กๆเขาแยกแยะไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ ใช่ใช่ก็เขาบอกว่าในเมืองนอกอ่ะนกตายเพราะบินชนกระจกเยอะ
ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ชนแค่ตัวเดียวชนคู่เลยจ้ะเธอเปียอูถังไปด้วยกัน
เออสองเออ ปิ้วอย่าแต่อูถังอะดูชนแรงกว่าถ้าเปียมันน่าจะชนจนมีทักษะในการที่แบบชะลอแล้วว่าเอ้ยข้างหน้าไม่ใช่แล้วแต่อูถังคือชนแล้วก็ตกลงมาเลยยืนนิ่งนิดนึงมึนๆหน่อย
ปุ้ง คือพอหลังจากที่ชนแล้วอ่ะเหมือนเราต้องดูอาการว่าเขาเป็นระดับไหน
ๆใช่ใช่ ถ้าชักเนี่ยต้องหาหมอทันทีเลยคราวเนี้ยพี่ก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยพี่ Praew เขาก็ไม่ค่อยสบายแต่พี่ก็ดูลูกว่าลูกพี่ก็ไม่สบายเหมือนกัน
ใช
พี่ก็เลยคิด่ว่าพี่จะเรียกรถไปเองแต่พี่ Praew เขามองว่า
พี่เวฟอะมันไม่ได้ขับรถแล้วมันก็ไม่ชำนาญทางบางทีอะกลายเป็นว่าไปแทนที่มันจะเร็ว
เออ มันอาจจะช้าเพราะว่าเราก็บอกทางเขาก็ไม่ถูกอีกพี่
มันจะ ใช่ทุกอย่างมันอาจจะช้า
Praew เขาเลยตัดสินใจกินยาแล้วก็กัดฟันพาพวกพี่ไปพอดีว่าเราไปพนาลัยเนาะเคสของการชนกระจกเป็นเคสเร่งด่วนสำหรับนกนะเหมือนเข้าห้อง
เออ
ไอ ซี ยู อ่ะก็ลูกนกเราก็ไปทั้งสองคนเลยจริงๆคุณหมอแนะนำเลยนะทุกครั้งที่นกชนกระจกควรจะพามาหาหมอเพราะว่ามันมีหลายเคสที่เลือดออกข้างในหัว
อืม อืม
แล้วนกก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรนะบางทีเล่นๆแต่อยู่ๆมาเขาก็น็อกไปเลยเพราะว่าเลือดมันออกในสมอง
เออ เราอะ
บางคนกะโหลกร้าวแต่บางทีนกพวกนี้เป็นสัตว์ที่เขาเก็บอาการเนาะ
อืม
มันจะไม่แสดงอาการให้เราเห็นจนกว่ามันจะรุนแรงมากๆพี่อะด้วยความที่บ้านนกเนาะเสพเสพเรื่องนกเนี่ยเราจะค่อนข้างระวังนะยังพลาดแล้วก็ เรายังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเด็กๆของเราอะควรจะต้องไปหาหมออ่ะเธอเปียไม่เป็นไรอู
ถ้าเปียคือชนเป็นอาชีพเว้ย
อย่าแล้วก็อูถังอ่ะ
ซึมแล้วก็กัดได้ไม่แรงเท่าเดิมเม็ดอะไรแข็งๆกินไม่ได้
เออ ใช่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  กัดไม่ได้เออก็เลยพาไปหาหมอคุณหมอก็ให้ยามาบำรุงประสาทโรคอักเสบแล้วก็ไปเอ็กซเรย์อ่ะ
อืม
คุณหมอบอกว่าโชคดีที่น้องไม่ได้มีอาการสมองบวมหรือว่ากะโหลกร้าว
ใช
คอไม่ได้เป็นอะไร
่
ก็คือแปลว่าชนอาจจะสำหรับเรารุนแรงแต่สำหรับในกรณีนกอาจจะไม่ได้รุนแรงมากถือว่าลูกเราอาจจะโชคดีมากที่ไม่ได้แรงขนาดนั้น
ใช
พี่ Praew ก็อด่ทนมากไปนั่งแบบตัวร้อนก็ต้องพันผ้าเนอะ
คือมันใช้เวลานะนกรักษาก็คือเหมือนคนเลยเว้ยเขาจะต้องเข้าไปอยู่ในห้องอบความดันหรือว่าห้องปรับแรงดัน
ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่
คือหมอเขาก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจ
ใช่ใช่อันเนี้ยพี่ก็เลยชอบมาพันอะไร
อ่ะเราตีว่าถ้านกชนกระจกจะตกราคาประมาณเท่าไหร่
ถ้ามีเอ็กซเรย์นะแล้วก็เข้าห้องไอ้ปรับความดันนะ
อืม
เตรียมไว้เลยอย่างน้อย สามพัน ต่อตัวไปที่พันอะไรเพราะว่าเด็กๆเขามีประวัติเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเธอเปียมันเคยชนมากี่ครั้งแล้วอ่ะนี่อูถังอาจจะไม่ยังเคยอะไรเงี้ยก็ตรวจเพศลูกสาว
ไหนๆก็ไปเช็คแล้วทีเดียวเจ้าเว็บมันก็เลยอ่ะอยากรู้ด้วยว่าอู่ถังเนี่ยตอนแรกพวกเราเข้าใจว่าเป็นเพศหญิง
ใช่ก็ไปตรวจทีเดียว เป็นเด็กผู้ชายเออ
แล้วก็เหมือนช่วงหลังอ่ะชอบขึ้นไปขี่เธอเปีย
เธอเปีย
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ
เอ๊ะหรือเป็นเด็กผู้ชาย
ใช่แต่สุดท้าย
และสุดท้ายก็เป็นเด็กผู้หญิง เลยลูกสาวค่ะ
พอหลังจากที่ลูกเราชนแล้วอ่ะใช้เวลานานมากกว่าลูกพวกเราจะแบบฟื้นฟูอีก
คุณหมอบอกว่าสามวันอันตรายก็คือนับจากวันที่ชนแล้วก็ถัดออกไปอีกสามวันเข้าใจปะ
อืมอืม
คือวันชนวันนี้เราก็ต้องดูเลยว่าอีกสามวันเป็นยังไงคือวันนี้อาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้าพรุ่งนี้มีอาการหนึ่งซึม
สองชัก
สองชักให้รีบพามาแปลว่าข้างในเขามีอาการอักเสบคือบางทีวันแรกมันอาจจะยัง
อืม ไม่แสดง
เร็วเกินไปใช่ไม่แสดงอาการแต่วันนั้นคุณหมอเขาก็พยายามรอดูอาการก็คือใช้เวลาไปประมาณ
ใช่
สามสี่ ชั่วโมง
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นคุณหมอก็บอกว่าอ่าให้คุณพ่อคุณแม่ดูสังเกตเด็กๆนะคะว่าภายในสามวันหลังจากเนี้ยที่ป้อนยาเขาด้วยเนี่ย
อืม
เขามีอาการไหมถ้าเขาไม่มีอาการในสามวันก็ถือว่าโอเค
สิ่งที่ยากที่สุดในการดูแลนกชนกระจกค่ะ
ป้อนยา
แกเขาอาจจะเกลียดเราเขาจะเกลียดเราเลยแหละใน่ช่วงเวลาที่ป้อนยา
ใช เครียดมากคือเข้าใจคุณสรยุทธ์ล่าสุดที่ทำไมเขาไม่อ้อนกับผมเหมือนเดิมเลยครับหรือว่าผมป้อนยาเขาใช่ค่ะคุณสรยุทธ์น่าจะเกิดจากการป้อนยาค่ะเพราะว่าลูกนกฉันก็เป็นวิ่งหนีแบบอูถามปกติจะแบบอ้อนป๊าป๊าอะไรเงี้ยไม่เลยวิ่งหนีกระโดดแล้วก็
เห็นไซลิงอ่ะคือไปแล้วจ้ะไปกันคนละทิศคนละทางแล้วจ้ะ
บินหนีเลยแตกเลย แบบ แต่วิธีการป้อนนะคะถ้านกเป็นแบบปากขอให้ยิงเข้าข้างๆปากเขาอย่าไปอ้าปากแล้วก็ยัดลงไปอย่างเงี้ยเขาอาจจะสำลักได้แต่ลูกมันร้ายกว่านั้นฉีดเข้าไปได้ทั้งหมดแล้วก็
ก็
อยู่เฉยๆแล้วก็เนอะเออหมดแล้วสักพักจ้าพอปล่อยปุ๊บเป็นสะบัด ก็คืออมยาไว้เหมือนใต้ลิ้น
เออ
เพื่อที่จะรอสะบัดนะพี่ก็เลยต้องมีวิธีใหม่ไปเสิร์ชมาในกลุ่มคนอวดนกเขาจะมีวิธีการป้อนก็ใส่ข้างปากเท่าเดิมแหละ
อืม
แล้วก็
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมคือดันหน้าเขาให้เงยแล้วก็ค่อยๆลูบคอเขาก็จะค่อยๆกลืนแต่เขาก็จะเกลียดเราทันทีที่เราคลายมือออกเขาก็จะบินหนีไปแล้วเขาจะกัดเราด้วย
ทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจของพ่อแม่
ย่าพี่แพรบอกว่างวดหน้าคุณจะต้องมีพวกน้ำผลไม้ให้เขาทันที
ไม่ต้องเป็นน้ำผลไม้ก็ได้ เป็นผลไม้ก็ได้ให้เขาล้างปากอ่ะมันเหมือนเขาไม่ชอบรสยาไม่ชอบกลิ่นยา
เออ ไม่ชอบกลิ่น
ลิ้นคือแบบออกมาแบะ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 
แหละแหละแหละ <laughs> อูถังไม่เคยแลบลิ้นขนาดนี้พี่มองว่าเวลาเลี้ยงสัตว์เราต้องพร้อมในเรื่องเวลาและเงินจริงๆนะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราอะอยากจะให้เจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี้ยอยู่กับเราเป็นนานๆอะเราจะต้องมีเวลา
อืม
มีความรู้ที่จะเลี้ยงเขาแล้วก็มีเงินที่จะไว้ดูแลเขาต้องบอกว่าค่าตัวนกอะถูกนะพูดถึงนะไอตัวอูถังเทอเปียเนี่ย
อืม
สองคนรวมกันไม่เกินสามพันอะอะ แต่ค่ารักษาพยาบาลของพวกเขาอะแล้วก็ค่าของเล่นค่าที่อยู่อาศัยค่าของกินเนี่ยพี่หมดไปแบบหลายหมื่นละเออถ้าเราอยากเลี้ยงให้เขามีความสุขอะควรจะต้องเออเราต้องพร้อมระดับแล้วก็เราต้องเสียสละเวลาถ้าเราแบ่งออกมาไม่มากพอเขาคือสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารนะ
เราต้องพร้อมระดับหนึ่ง อืม ใช
คิดดูดิถ้าเราเป็นนกที่เราต้องอยู่แต่ในกรงตลอดเวลาเจ้าของเราเดินผ่านไปผ่านมาโดยที่ไม่เล่นกับเราไงหรือว่าไม่ได้มีเวลาทำความสะอาดกรงให้เราไม่ได้มีเวลาหาอาหารให้เรากินอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าใครจะเลี้ยงสัตว์กับแฟนอะพี่มองว่าตกลงกันให้ดีก่อนว่าเราพร้อมไหม
่ อืม สุดท้ายจบที่ว่าอาการตอนนี้ของลูกว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ โอ้ยมีหลายเรื่องมากเลยอะถ้าอัปเดตเด็กๆนะก็คือหนึ่งเลยอะอาการชนกระจกไม่มีแล้วสองคือตอนนี้อูถังพบภาวะติดเมล็ดธัญพืชไม่กินอาหารเม็ดที่เขาควรจะต้องกินน่ะคืออาหารเม็ดที่สำหรับนกเนี่ยเขาจะมีแร่ธาตุอาหารให้มันครบใช่ไหม
อืม อืม
แต่กลายเป็นว่าอูถังอะติดกินแค่เมล็ดธัญพืชก็คือ
ใช่
กินแค่เม็ดทานตะวันเม็ดเอ่อพวกข้าวบาเล่มิลเลตอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสายแป้งอะเหมือนแบบกินแต่ขนมปังไม่ยอมกินผักอะ
อืม คือเราสังเกตได้ง่ายมาก ถ้าเกิดว่าลูกอึออกมา
เออสีเขาจะชัดเจนเลย
สีมันเป็นสีเขียวที่เรารู้เลยว่าไม่ได้มีไอ้พวกสารอาหารเข้าไปเท่าไหร่
กินแต่พวกเมล็ดพวกนี้ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้เราก็ต้องพยายามอดอาหาร
อืม
อูถัง
อืม
คือเราไม่ได้อดอาหารโดยที่ไม่ให้อาหารนะเราเปลี่ยนจากเมล็ดธัญพืชเนี่ยเปลี่ยนไปให้แต่อาหารเม็ดเลย
อ่ะเอาเป็นว่าก็รอดูต่อไป แต่พูดถึงว่าปากแล้วก็อาการที่ชนกระจกอ่ะไม่มีละอืม
เนี่ย อ่ะ ไม่มีละ พี่ก็
ระวังมากขึ้น
ระวังมากขึ้นก็ปิดกระจกทุกครั้งก่อนที่จะเปิดเขาออกมาเลย
ใช
จะไม่เปิด่เขาจนกว่าจะปิดกระจกนี่คือตั้งไว้เลยว่าตัวเองวันนั้นแบบทำผิดมาก
แล้วเดี๋ยวไว้
เนี่ยมีอีกหลายโปรเจกต์เลยพี่ก็ต้องกลับมาเริ่มลดน้ำหนักแทน <laughs> น้องบอกพี่พูดรอบที่ร้านแต่พี่ก็ไม่ยอมแพ้รอบที่ร้านเหมือนกันไง เออเอาไว้มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีแล้วกันนะ
ได้
เจอกันใหม่คลิปต่อไป
บ๊ายบาย